Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ปลัดกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งด่วนที่สุด ถึงผู้ว่าราชการทั่วประเทศ คุมเข้ม เจ็ดแนวปฏิบัติใช้กัญชา ย้ำ ห้ามจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ผสมกัญชาในสถานที่ราชการ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังเกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับการปลดล็อกกัญชา รวมถึงการใช้กัญชาเสรี ล่าสุด นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้ลงนามในหนังสือด่วนที่สุด เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ เรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาและกัญชงของกระทรวงมหาดไทย จำนวน เจ็ด ข้อโดยมีสาระสำคัญระบุว่า ควบคุมมิให้มีการใช้กัญชากัญชงเพื่อสันทนาการในสถานที่ราชการของตน รวมทั้งสอดส่องดูแลข้าราชการในสังกัดมิให้มีการใช้กัญชาหรือกัญชง อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย ระเบียบในทางที่อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมถึงควบคุมมิให้มีการจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมใดๆของกัญชากัญชง และมิให้นำอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมใดๆของกัญชากัญชง เข้ามาบริโภคในบริเวณสถานที่ราชการของตน นอกจากนี้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้เกี่ยวกับแนวทางและการปลูกและการใช้กัญชาหรือกัญชงที่ถูกต้องตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งแจ้งไปยังนายอำเภอให้ประชาสัมพันธ์การใช้กัญชาหรือกัญชงอย่างถูกกฎหมาย ระเบียบและหลักวิชาการการแพทย์ตลอดจนโทษภัยที่เกิดขึ้นผ่านช่องทางการสื่อสารในพื้นที่ รวมทั้งสอดส่องดูแลห้ามมิให้มีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีส่วนผสมของกัญชา กัญชง เกินมาตรฐานที่กำหนดอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ